สวัสดีครับสวัสดีครับผมตีทันเดอร์ครับวันนี้พี่ตีจะพาทุกท่านเนี่ยมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า HONDA GOLDWING นะฮะรถคันนี้จดทะเบียนปี 2016 นะฮะเลขไมล์ 28,000 กิโลเมตรแท้ครับนะฮะสภาพสวยเหมือนใหม่ป้ายแดงมาพร้อมกับออปชั่นเลยนะฮะจะมีอะไรบ้างสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหมมาชมกันเลยครับ เลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมานะฮะมาดูกัน นี่ 28,364 กิโลเมตรแท้นะฮะเรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันครับหน้าจอเรือนไมล์นะครับไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันแน่นอนครับคันนี้สามารถฟังวิทยุ AM และ FM ได้นะครับออปชั่นแบบว่าจัดเต็มจริงๆฮะกุญแจคันนี้ให้มาครบถึง2ดอกเป็นรุ่นฉลองครบรอบ 40 ปี HONDA ด้วยนะฮะนี่ครับตัวแฮนด์ครับเป็นแฮนด์เดิมนะครับไม่มีรอยนะครับกระปุกน้ำมันเบรกนะครับไม่มีรั่วซึมสีไม่มีหลุดร่อนประกับไฟฟ้าเดิมครับตัวหนังสือไม่มีเลือนรางครับสามารถใช้ได้ครบทุกปุ่มแน่นอนครับสำหรับคันนี้นะฮะปลอกแฮนด์เดิมสวยครับตุ้มไปแฮนด์เดิมมือคลัตช์รวมถึงมือเบรกนะฮะเป็นของเดิมครับเป็นแบบก้านเหรียญปรับระดับได้กระปุกน้ำมันเบรกไม่มีรั่วซึมสีไม่มีหลุดร่อนเช่นเดียวกันประกับคันเร่งตัวหนังสือไม่มีเลือนรางครับสามารถใช้งานได้ครบทุกปุ่มแน่นอนนะครับชุดคอนโซลกลางนะครับเป็นสีเดิมนะฮะนี่ครับเบาะนั่ง เป็นหนังเดิมติดรถจากศูนย์ครับไม่มีขาดไม่มีรูครับคันนี้มาพร้อมกับกล่องด้านหลังแต่งในสไตล์ฮาร์เลย์เดวิสันด้วยนะครับคนนั่งซ้อนต้องบอกว่าสบายมากๆคันนี้ด้านหน้าครับมาพร้อมกับชิวหน้าขนาดใหญ่นะครับชุดหน้ากากด้านหน้าครับโลโก้อยู่ครบนะครับเป็นรุ่นฉลองครบรอบ 40 ปีนี่นะฮะโคมไฟหน้าเดิมสวยครับมีรอยหินบ้างตามการใช้งานเพียงเล็กน้อยนะฮะกระบอกโช้คสวยครับไม่มีตามดไม่มีรั่วซึมครับบังโคลนหน้าเดิมเป็นสีเดียวตัวรถนะฮะไม่มีขีดข่วนแตกร้าว ยางหน้าหลังครับนี่ฮะสภาพที่ประมาณ 80% นะครับขอบล้อด้านหน้าครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับจานเบรกด้านหน้านะครับเป็นร่องเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ครับกระบอกโช้คด้านล่างไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์นะครับไฟทับทิมอยู่ครบคาลิปเปอร์จากนิชชินก็ไม่มีรอยล้มรอยสไลด์เช่นเดียวกันหน้าเครื่องครับมาดูครับแห้งๆใสๆครับตามสไตล์ Thunderbike นนทบุรีคันนี้มีไฟสปอตไลท์คู่หน้าอีกด้วยนะฮะนี่นะฮะ แล้วก็ด้านล่างครับอีกหนึ่งคู่เป็น2คู่นะครับแฟริ่งด้านขวาครับโลโก้อยู่ครบไม่มีรอยล้มแปะแตกร้าวนะครับแข้งเครื่องฝั่งขวาครับ ไม่มีรอยล้มแปะล้มสไลด์ไม่มีครับเนียบมากๆครับนี่ฮะเฟรมเดิมสวยครับ เฟรมเดิมสวยครับพักเท้านะครับด้านหน้านะครับก็มีมาให้ด้วยพักเท้าคนขี่นะครับยางเต็มครับขาเหยียดหลังไม่คดไม่งอนะฮะคันนี้ต้องบอกว่าเป็นท่อแต่งดีกว่าเพราะเสียงท่อได้ค่อนข้างแบบโอ้โห โหดมากๆนะฮะเดี๋ยวมาฟังเสียงท่ออันนี้เป็นท่อแต่งเดี๋ยวก่อนนะครับจาก Cobra นะครับเป็นท่อแต่ง Cobra นะฮะเดี๋ยวมาฟังเสียงท่อคันนี้กันเสียงหวานมากๆ วิน โอ้ยฮะมาโอเค ดีครับสตาร์ทติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่งเป็นไงครับ นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งครับอัตราเร่งดีนะฮะไม่มีสะดุดเลย โอ้โห แม่โหดมากๆครับกระเป๋าด้านข้างสวยครับไม่มีรอยนะครับก็บอกว่ามีแค่รอยขนแมวดีกว่ารอยล้มแปะล้มสไลด์นะครับไม่มีแน่นอนครับ ตัวล้อด้านหลังวินเห็นไหม ล้อหลังครับเป็นสีเดิมครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งจานเบรกด้านหลังต้องบอกว่าเป็นร่องเพียงเล็กน้อยครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะฮะด้านท้ายครับ ไฟท้ายเดิมสวยครับโอ้โหต้องบอกว่ายาวมากๆนะฮะศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนครับแต่ดูท่อดิออกข้างละ3ใบโอ้โห สุดยอดมากๆครับนี่ฮะกระเป๋าด้านข้างฝั่งซ้ายไม่มีรอยนะครับ รอยล้มแปะล้มสไลด์ไม่มีนะครับสวยเนียบมากๆตัวท่อฝั่งซ้ายก็ค่อนข้างสวยครับไม่มีรอยเช่นเดียวกันนะฮะนี่ครับมี crash bar ด้านข้างตัวนี้มาให้ด้วยนะครับเป็นอุปกรณ์เสริมครับพักเท้าหลังยางเต็มฮะ นี่ครับพักเท้าด้านหน้าครับยางเต็มเช่นเดียวกันคันเกียร์ครับไม่คดไม่งอนะฮะเฟรมสวยครับให้ดูเฟรมก่อนบินนี่เฟรมเดิมสวยมากๆปุ่มนะครับปรับวิทยุ FM AM สามารถใช้งานได้ครบทุกปุ่มแน่นอนนะฮะแล้วก็เนี่ย fairing ฝั่งซ้ายสวยครับโลโก้อยู่ครบไม่มีรอยล้มแปะแตกร้าวแข้งเครื่องฝั่งซ้ายครับนี่ฮะเนียนสวยมากๆนะครับไม่มีรอยนะฮะล้มแปะล้มสไลด์ไม่มีแน่นอนครับหน้าเครื่องครับ มาดูครับแห้งๆใสๆเนียบๆครับตามสไตล์ Thundersuperbike นนทบุรีนะครับไฟทับทิมด้านซ้ายก็อยู่ครบนะครับคาลิปเปอร์สวยครับกระบอกโช้คครับไม่มีรอยหินรอยล้มสไลด์เลยจานเบรกด้านหน้าก็เป็นร่องเพียงเล็กน้อยครับสัมผัสกับด้านขวาแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก ABS ด้วยนะครับเอาละฮะคันนี้ เราเปิดราคาไว้อยู่ที่นะครับนี่ 549,000 บาทเท่านั้นดาวเริ่มต้นเพียง 149,000 บาท ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ครับฟรีค่าขนส่งทั่วประเทศฟรีของเหลวทั้งคันก่อนส่งมอบฟรีค่าโอนเงินสดลดได้อีกถ้าคุณกำลังมองหา Honda Goldwing นะฮะปี 2016 คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ราคาต่อรองได้นะครับ รับแลก turn บิ๊กไบค์ทุกรุ่นถ้าคุณอยากเปลี่ยนแนวนะครับในสไตล์รถแบบสไตล์ touring ขี่สบายๆแบบนี้นะ มาเลยครับ เรารับแลก turn ทุกรุ่นนะฮะที่เป็นรถ touring นะครับ adventure หรือเป็นรุ่นไหนก็ได้ทรงไหนก็ได้รับหมดทุกรุ่นแน่นอน แล้วเจอกันครับ Thunderbike นนทบุรีครับ ขอบคุณครับ